หมดเลยนะดีเหมือนปกติทุกอย่างเลยนะครับ เราก็เลย มีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะครับ ที่จะภาคเหนือมี เคสที่เขาไปฝึกฝึกจิตนะครับ ใช้วิธีปลงอสุภะว่าเราได้เออ การที่มีจิตที่ ที่ดีเนี่ยนะฮะสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยมันสามารถเพิ่มเรื่องของ ซี ดี โฟร์ ได้นะครับไปแย่งชิงโควต้ายาที่สคลซึ่งยังอยู่ขอนแก่น ถ้าใครยังจำได้นะสมัยนั้นนะครับ อำเภอนั้นผมทำก็มีเขยฝรั่งแล้ว ก็เขยฝรั่งเนี่ยเขานำเอดส์มาติดกับเมียฝรั่งที่ในพื้นที่ของเขาที่เป็นที่เป็นเมียฝรั่งนั้นบินไปที่ ใช่ฮะบินไปที่ยุโรปเพื่อที่จะไปรับยาที่ดีเนี่ยนะฮะสามารถทำให้ กลุ่มจังหวัดนั้นก็จะมีประเด็นเรื่องของ กลุ่ม กลุ่มเอดส์นะครับกลุ่มเอดส์นะพอดีมองผมได้เรียนรู้อย่างมากเลยนะครับก็คือ ก็คือ เราอยากให้ผู้ป่วยตั้งกันเองว่าจะมีคล้ายๆกับว่ามีขั้วระหว่างรัฐกับกับกลุ่มทันที แต่ถ้ากลุ่มที่ถูกตั้งโดยภาครัฐตั้งให้ภาครัฐนะครับต้องรีบไปตั้งให้ อย่าปล่อยให้เขาตั้งเอง ถ้าตั้งเองแล้วมันจะอยู่คนละขั้ว เหมือนว่าไอ้ภาครัฐไม่คนนั่นแหละเดี๋ยวก็จะมีคนที่ห้าคนที่หกคนที่สิบที่เขาไม่เปิดเผยตัวออกมารวมกลุ่มกับเรา นะครับอันนี้ก็มีงานส่งเสริมกับงานควบคุมโรค งานควบคุมโรคและสุขาภิบาลเรียกว่างานสุขาและควบคุมโรคไม่มีมาลาเรียกับไม่มีวัณโรคอยู่ในโปรแกรมของสปสช บอกว่าเป็น vertical โปรแกรม จะไปสู่เป้าหมาย นะเป้าหมาย ของวัณโรคก็คือมันจะต้องต่ำกว่าเท่าไหร่ต่อแสนประชากรนะ